หอการค้าจังหวัดตากร่วมกับบริษัทเครือไทยซันกรุ๊ปจัดการอบรมแชร์ประสบการณ์ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ
ณ ห้องประชุม ที เอส จี ชั้นสอง สยามนิสสันแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ดร.สุชาติตรีรัตน์วัฒนาประธานบริษัทเครือไทยซันกรุ๊ป ได้กล่าวต้อนรับคณะผู้เข้ารับการอบรมให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายประเสริฐจึงกิจรุ่งโรจน์ประธานหอการค้าจังหวัดตาก นำเจ้าหน้าที่หอการค้าจังหวัดตาก สมาชิกหอการค้าจังหวัดตาก วาย อี ซี ตาก นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด และผู้ที่สนใจร่วมการอบรมแชร์ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โดยแพทย์หญิงณัฐการชื่นชมเป็นวิทยากร มาบรรยายแชร์ความรู้เรื่องไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หัวข้อตระหนัก แต่ไม่ตระหนกรับมือโคโรนา เนื่องด้วยปัจจุบันมีการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไปทั่วโลก ซึ่งการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เริ่มมาจากประเทศจีนตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาได้ตรวจพบผู้ป่วยในหลายประเทศทั่วโลก จำนวนผู้ป่วยมีการยืนยันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่น ประเทศเกาหลีใต้ อิตาลี และอิหร่าน และพบว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยมากที่สุด คือนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน หลังจากที่มีข่าวการระบาดของโรคดังกล่าว ทางการจีนได้สั่งปิดเมืองที่เป็นต้นเหตุของปัญหา จำกัดการเดินทาง พร้อมทั้งสั่งห้ามบริษัทนำเที่ยวไปยังต่างประเทศ และสถานการณ์ในประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้มีการตรวจพบผู้ป่วยยืนยันสะสมในประเทศไทยจำนวน ห้าสิบสาม ราย อยู่ระหว่างการรักษาพยาบาล สิบเก้า ราย มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่ง ราย และมีอาการขั้นรุนแรงอีก หนึ่ง ราย ซึ่งทุกภาคส่วนได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในสุขภาพของประชาชนจึงได้จัดการอบรมขึ้นมาดังกล่าว